เอา สวัสดีพี่น้องครับ โอ้ เสียตินทำอะไรรถใหม่เรา ติดไหม
ตาตรงไหน
ฮะ <laughs> เดี๋ยวจะพา เสียตินไปซื้อกับข้าวหน่อย
สวยดีสวยดี
ไงพี่
ไหนกุญแจ
ฮะ กุญแจไม่มี
ตัดยังไงอ๋อเหยียบคลัตช์
เหยียบเบรก
อ๋อเหยียบเบรก
ครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม
เยอะ แค่นี้นะ
นี่แหละ
โน่
ตัวท็อปครับ
ตัวท็อปบนนี่
ท็อป เอาเดี๋ยวให้เสียตินทดสอบ รถใหม่หน่อย
เกียร์ใครยังไงเนี่ย
เกียร์ก็นี่ เหมือนกันเลย
ที่ว่า power shift อ่ะ
ฮะนี่ไง
ไม่มันไม่ไป เออ
ถอย
นี่อันนี้ป่ะ
ครับ
อันนี้ power shift ป่ะ อันนี้มันก็ไปดีล่ะ
ก็อันนี้ทางนี้คือเกียร์ออโต้
อ๋อ
ทางนี้คือใส่เกียร์ power shift
อ๋อ
ออโต้ก็จะไปเอง
นี่ออโต้มันนี่
อันนี้ออโต้มานี่
อ๋อนี่ออโต้ สบายเลยเนาะ
สบาย
ขับสบายเลยไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลย
ล็อกคันเร่งได้ด้วยนะวิ่งเกิน60ก็คือล็อกคันเร่งเองเลย วิ่งเกิน60ล็อกเลย
นี่
ล็อกคันเร่งไม่ต้องเหยียบแล้วก็ นี่ปัดขึ้นเร่งความเร็ว
อ๋อล็อกคันเร่งไว้
ใช่
โอ้ แจ๋ว
<laughs> สบายนะรุ่นใหม่เนาะ ทำมาดี
พวงมาลัยเบาด้วยดูอะ
น่าจะเป็นกึ่งไฟฟ้าด้วยนะดับเครื่องในหมุนไม่ได้เลย
ฮะ
พวงมาลัยเขาอะ
นี่นะ
ครับ
พวงมาลัยไฟฟ้าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจน่าจะใช่แหละ
แต่ว่าไม่น่าใช่หรอกมั้งไฟฟ้ามันจะเบากว่านี้เลย
ใช่ไหม
ครับ นี่ครับซูเปอร์เกตเรา จอดอยู่ รีสอร์ทนานมากเลย
นานเลยลูกค้าเกือบถอยชนแล้วมั้ง
จริงป่ะ
<laughs> ทางเข้าออก
ไม่ใช่ถอยชนแล้วป่ะ
รถเราไม่เป็นไรรถลูกค้าเนี่ย <laughs> โอ้ เดี๋ยวให้เท่าแกทดสอบสมรรถนะรถก่อน
บอกไฟฟ้าไหม
ครับ
ฮะ
ไฟฟ้า
โอ้ แจ๋วเลย
<laughs>
เท่าไหร่ครับเนี่ย
1.2 ล้าน
ฮะ
1.2 ล้าน
รถแคปนั่น1.2 ล้าน
ครับ
ทำไมมันแพงจังเลย
รวมดอกเบี้ยนะ รวมดอกเบี้ยนะ1.2 ล้าน
ถ้าซื้อสดเท่าไหร่เนี่ย
สดก็ประมาณ900,000 กว่า
มันเป็นเพราะอะไรทำไมแพงจังเลย เป็นตัวท็อป
มันเป็นตัวท็อป ท็อปแคป
ไฟฟ้าทั้งคัน
ครับ
ทำไมไม่เอา4 ประตูเลยครับ นิ่มดีเด้ ใหม่เนาะ ขับดีอยู่เด้เสี่ยนุ้ย ขับดี
ขับดีไหม <laughs> เอาขับดีก็ว่าไปตามดีนะ
แจ๋วเลย ดีดีดี
อืม
ขับสบายอยู่มันไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์
ใช่
ร้านกับข้าวอยู่ตรงไหนวะมีอยู่ ตรงนี้
นี่ร้านอะไร
ไม่น่าใช่ มันอยู่ตรงไหนวะ ไปทางนี้
เครื่องยนต์2004
นี่นะ
ครับ
ใช้ ดังอะไร
โทรศัพท์
อ๋อ
ตอนนี้มันคุยโทรศัพท์ไม่เลยไงมันก็
เชื่อมต่ อบบลูทูธในนี้เลย
ครับ
ตรงไหนวะที่เราทำกับข้าวนั่นดีกว่า เห็นแวบๆนี้
เอาคลิปนี้จะไว้เท่านี้ก่อนครับ
ใช่ไหม
ก็ คงจะโอเคแล้วครับนะ
ใช่ไหม
ใช่อยู่มั้ง
ก็เห็นว่าวันนี้เปิดน่าจะใช่แล้วมั้ง
วันนี้เปิดอ๋อร้านกับข้าว
เนาะ น่าจะเป็นร้านกับข้าวเนาะ
ขายไหมโอ้ใช่อยู่
ใช่ไหม
ใช่ใช่มีตู้มีอะไร
ไหน
นี่ไง นี่ไงเครื่องปรุงเครื่องอะไร
แม่นบอ แม่นบอ
อืม ถามไหมค้า
เนี่ยแตรบอกเธอกับข้าวหลว แตรเธอกับข้าวหลวไอ้ เห็นไร
อ๋อ นี่อะไรก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเลย
อ๋อ
เออบนห้อง
อ๋อ
อ้าวพี่ตินมาอยู่นี่ไม่ได้ซื้อกับข้าวนี่บอก
ไม่
ทำเอง
ก็ทำเองบ้างแล้วก็พวกนั้นมันก็สั่งเลยมันพวกนั้นมันรู้จักร้านสั่ง
อ๋อ
มันสั่งเลยเลยผมก็โอนตังค์ให้อย่างเดียว
อืม
มันสั่งเขาไปส่งนะเขาไปส่งถึงที่ทำงานเลย ขับดีอยู่